ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย เดี๋ยวก่อนนอนคืนนี้นะ ผมจะมาฝากนะครับ ประสบการณ์ของผมนะ จากชีวิตที่ผมมี บนใบโลกนี้มา10 กว่าปีแล้ว นะครับ กับสิ่งที่จะทำให้ คุณได้เริ่มนะครับ วันจันทร์นะ คือวันเริ่มของการทำงานนะ ไปสู่ถึงวันศุกร์เนี่ย นะครับ ด้วยความสำเร็จ นะครับ ด้วยความสบายใจ นะครับ ด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรก ก็คือว่าคืนนี้นะครับ ถ้าคุณนอนอยู่เคียงข้าง สามีภรรยาลูก คุณพ่อคุณแม่หรือคุณที่คุณรักนะ ก็ควรจะ ไม่ลืมนะครับ ที่จะ บอกเขาว่าคุณรักเขานะครับ บอกเขาว่าคุณ appreciate เขา แล้วก็มองสิ่งดีนะครับ ที่คนที่ใกล้ชิดคุณ ที่รักคุณเนี่ยเขานำมาให้คุณ นี่สำคัญมากนะ ก่อนนอนทุกคืนเนี่ยพยายามนะครับ แสดงความ appreciation นี่คืออะไรนะปุ้ย
ขอบคุณ
ขอบคุณอย่างเดียว
อือฮึ
แสดงความขอบคุณนะ ให้กับคนที่เขา อยู่ข้างเคียงใช่ไหม ข้างเคียง
เคียงข้าง
เคียงข้างหรือข้างเคียง
เคียงข้าง
เคียงข้างนะครับ ให้กับคุณนะ โอเค เขาเรียกวิธีที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ในการที่เราต้องออกไปทำงานวันจันทร์เนี่ย ทุกคืนเนี่ย ลองเริ่มกันคืนนี้เลยนะ คุณควรจะมีโกนะครับ 3 อย่าง ต้องตั้งโก ว่าอาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ที่จะมาถึงเริ่มวันจันทร์เนี้ย คุณอยากประสบความสำเร็จอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่มีโกเนี่ย เราก็จะไม่มีทิศทาง นะครับ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จเลย งั้นก่อนนอนคืนนี้หลังจากดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยลองเลยครับ ลองตั้งโก3โก ว่าภายในวันศุกร์เนี้ย คุณต้องประสบความสำเร็จอะไร สำหรับอาทิตย์นี้ สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมได้ตั้งโกหนึ่งนะ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ผมจะนะครับ เลิกนะครับ พยายามนะ จะพยายามนะ อย่างน้อยเป็นโกนะ ไอ้สำเร็จหรือไม่สำเร็จเดี๋ยวมาทบทวนวัน ศุกร์กันอีกที นะครับ แต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ย นะครับ ตามความ หวังดีจากปุ้ย นะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องการเมืองเลย นี่โกแรก เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่า พูดไปตอนนี้ นะครับมันก็ ซ้ำซากเหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะ คืบหน้าไปในทิศทางที่ผมมองว่ามันเป็นผลประโยชน์กับสังคมหรือตัวผมเลย งั้นโกแรกก็คือว่า Facebook อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะทำได้ไหม KoonTOM จะไม่ติหรือพูดเรื่องการเมืองเลย First goal นะเดี๋ยวเรามาเช็คกันปุ้ยกำลังส่ายหน้าอย่างนี้ บอกว่าไม่มีทางเลยที่พี่ทอมจะทำได้ แต่ก็เป็นโก เพราะผมมองว่า โกอันเนี้ยถ้าผมทำสำเร็จเนี่ย ก็น่าจะเป็นผลประโยชน์นะครับให้กับตัวผมเป็นผลประโยชน์ให้กับคน รอบข้างผมนะครับ แล้วจริงๆแล้วก็อย่างที่คนหลายคน พูดกับผมนะ KoonTOM มีแต่ติมีแต่ติลองพูดอะไรบวกบ้างดีกว่าอันนั้นคือโก2ของผม ผมจะพยายามนะครับหาสิ่งบวกๆหาสิ่งดีๆ เอาคำสอนที่ผมได้รับมาจากคนอื่นมาเผยแพร่
เผยแพร่
นะครับให้กับคนที่เป็น Facebook Friend ของผมนะครับนี่เป็นโก2จะมองอาทิตย์นี้ เริ่มตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยด้วยสายตาที่บวกทุกอย่าง อะไรจะเกิดขึ้นรอบข้าง ใครจะทะเลาะกับใครดราม่าจะมียังไงรัฐมนตรีจะเป็นใครอะไรก็ได้เนี่ย ผมจะมองแต่สิ่งบวกอย่างเดียว ว่าผมได้ตื่นเช้าขึ้นมา บนแผ่นดินที่มีความสวยงาม ความดี นะครับเป็นแผ่นดินที่ผมมีบุญคุณโทษทีที่เขามีบุญคุณกับผมอย่างสูงมาก งั้นผมจะพยายามนะครับตั้งแต่วันจันทร์พรุ่งนี้ นะครับเปิดตาขึ้นมาด้วย attitude นี่อะไรเพื่อน
ทัศนคติ
ทัศนคติที่บวกทุกอย่าง จะพยายามเลย จะบวกทุกอย่างเลยจะไม่มองอะไรลบเลยจะไม่ติใครจะไม่ว่าใครจะไม่ด่าใคร นะครับแต่จะเข้าใจ ว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะครับเราคุมเขาไม่ได้ เราก็อย่าไป ยุ่งกับสิ่งที่เราคุมไม่ได้ อันนี้คือโก3ของผมโกอันที่3ผมคือว่า ผมจะอยู่นะครับในการคุม สถานการณ์ที่ผมคุมได้ ผมจะไม่ให้ใครที่มาพูดอะไรเกี่ยวกับผม นะครับมากระทบวิธีคิดของผม ทั้งการชมทั้งการด่า แต่ผมจะคุมสถานการณ์ผมให้ดีที่สุด นะครับโดยที่นี้จะมีซับเซตนะ 3.1 3.2 3.3 นะ 3.1 ก็คืออย่างแรกเลย ผมจะคุมเรื่องสุขภาพผมแล้ว ถึงเวลาแล้วจริงๆเพราะทำไมเพราะวันนี้ผมไปซ้อมกอล์ฟมานะครับ แดดร้อน รู้สึกเลย ว่าร่างกายข้างในของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับมันเหนื่อยเร็ว มันตีกอล์ฟก็ไม่ไกลเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็มีการหิวน้ำตลอดงั้น 3.1 คือผมต้องควบคุม ตัวผมเองให้ได้ก่อน ในการที่ผมต้องควบคุมการกิน ควบคุมการออกกำลังกาย นะครับ ควบคุมการดูดซิการ์ พยายามควบคุมไม่ได้ว่าผมจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะแต่น้อยเป็นโกว่าภายในวันศุกร์เนี้ยลองดูซิ ว่าผมกินน้อยลงไหม ผมได้ออกกำลังกายมากขึ้นไหม นะครับแต่สำคัญที่สุดคือกินน้อยลงนะ ครับบวกกับดูดซิก้าให้น้อยลงลองดูผมไม่ได้บอกผมเลิกนะเพราะการตั้งโกเนี่ยก็จะเป็นโกที่เราทำได้ ไม่ใช่โกที่เป็นแต่เพียงใฝ่ฝันนี่คือบทเรียนนะคนเราส่วนมากตั้งโกเนี่ย จะตั้ง โดยที่ความสำเร็จเนี่ยมันยากมาก นะครับก้าวไปทีละก้าว นะครับเด็กเราเนี่ยนะต้องคลานก่อนเดินก่อนวิ่ง งั้นถ้าคุณอยาก achieve goal เนี่ยอย่าตั้ง goal ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เห็น การคืบหน้าของ goal นั้นนะครับอาทิผมตัดสินใจว่าจะกินดีขึ้นเนี่ย ก็แปลว่าอะไรนะครับ พยายามจะกินข้าวเนี่ยตัวข้าวเนี่ยนะที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้น้อยลง นะครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่เคยสอนมานะข้าวให้น้อยกับให้เยอะ นะครับก็ลองดูเพราะผมเป็นเบาหวานผมต้องลดข้าวนะครับ แน่นอนผมก็จะยืดเส้นยืดสายทุกเช้าตัดสินใจแล้วโกอันแรกพรุ่งนี้ก็คือว่าตื่นขึ้นมา เราจะยืดเส้นยืดสายนะครับจะ ออกกำลังกายเบาๆอย่างที่ผมทำได้ นะครับนี่คือ 3.1 3.2 เรื่องคุมตัวเองคืออะไรคือคุมอารมณ์ ผมมีโกอาทิตย์นี้ ผมจะมีโกว่าไม่ให้มีอะไรเลย ที่ทำให้ผมโมโหได้เพราะผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อน นะครับวันนั้นได้ไปดู สินแสมาสินแสมาปุ้ย
ซินแส
สินแสแสนล้านนะผู้ชายคนนี้ว่าสินแสแสนล้านนะครับ เขาเป็นคนที่ดูดวงให้กับนักธุรกิจระดับ1 ใน 10ของประเทศไทยเลยนะผมก็ได้โอกาสนะเขามาดูให้ผม ว่าคุณทอมนี่ดีทุกอย่างนะแต่เร็วไปหน่อยทั้งเนี่ยเร็วไปหน่อย พูดเร็วคิดเร็วทำเร็ว นะโดยที่ก็มีบวกกับลบ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทำอะไรที่มันช้าลงสักนิดหนึ่งเนี่ยนี่ก็เป็น สิ่งที่ผมอยากสั่งสอนทุกคนนะผมเข้าใจที่สินแสเขาพูดไม่ใช่ผมเชื่อหรือไม่เชื่อนะแต่ก็เป็นการเตือนสติ ว่าคนเราเนี่ยเวลาคิดอะไรด้วยอารมณ์ นะใช้อารมณ์เป็นการ พื้นฐานในการตัดสินใจมันก็ไม่ดี นะทำอะไรเร็วเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่า ถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ย เอาง่ายๆรถเวลามันชนเนี่ยนะ ชนด้วย การวิ่งเร็ว30กิโลเมตรกับการวิ่งเร็ว100กิโลเมตรเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะ นี่ก็เป็น 3.2 ผมจะคุมนะครับ อารมณ์ผมนะครับไม่ให้ โมโหเร็ว ตัดสินใจอะไรเร็วนะครับ โกที่3ก็คืออะไรนะครับ ผมจะพยายามไม่นำนะครับ ความปวดหัวภาระ การเครียดนะครับมาให้ ปุ้ยมาให้คนรอบข้างผมนะผมจะหัดนิ่ง นะอย่างที่บอกผมคุมความคิดเห็นของเขาไม่ได้งั้นโกของผมคืออะไร ผมจะคุมความคิดเห็นของตัวเอง ใครจะพูดอะไรใครจะว่าอะไร จะไม่ให้สิ่งพวกนั้นมากระทบนะครับ ความรู้สึกของผมเลย สำหรับศุกร์ถึงจันทร์นี้โทษทีจันทร์ถึงศุกร์นี้นะครับแล้วเรามาดูกันว่าวันศุกร์เนี่ยชีวิตผมจะดีขึ้นไหม คลานก่อนเดินเดินก่อนวิ่ง งั้นสำหรับคุณเองล่ะ3โกคืออะไร ที่จะให้คุณพัฒนาให้อาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่ดีที่สุด สำหรับตัวคุณ อาจจะง่ายเท่ากับ นะครับเดินหรือขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียน นะครับ จูบภรรยา สามี พ่อแม่ตอนเช้าก่อนเดินออกจากบ้าน ไปที่ทำงานทักทายพนักงานทุกคนเพื่อนร่วมงานทุกคน ให้เขารู้ว่าคุณมีความเป็นห่วงเป็นใยให้เขา นะครับ มองชีวิต ตั้งแต่วันจันทร์นี้ให้บวกขึ้นว่าคุณมีบ้านอยู่คุณมีรถขับคุณมีอาหารกิน นะ แล้วก็ลองตั้งโกดู หรือ อาจจะง่ายเท่ากับ ก่อนวันศุกร์นี้จะตัดผม ก่อนวันศุกร์นี้จะไปดูแลตัวเองในการไปนวดไปสปา อะไรก็ได้ แต่คืนนี้ก่อนนอนเนี่ยหลังจากดูนี่เสร็จแล้วลองตั้งโกขึ้นมา3อัน ที่คุณคิดว่าคุณทำสำเร็จเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเห็นนะครับว่าคุณทำได้ เมื่อตั้งโกแล้ว คุณทำได้ แล้วโกของคุณก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะความสำเร็จที่คุณจะได้รับจากการที่ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนี่ย มันจะบวกครับมันจะเป็นสิ่งบวกฐานไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าความสำเร็จจะมาสู่ นะครับชีวิตของตัวเอง นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากมาฝากนะ ผมเป็นคนที่พยายามมีโกตลอด นะ งานที่ผมทำอยู่ตอนนี้หลายคนก็บอกว่า อู้ โกคุณทอมใหญ่จัง ไม่เป็นไร แต่มันก็ไปทีละขั้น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  นะครับ ก็ฝาก ผมขอฝาก ให้คุณลองพิจารณาสักโกหนึ่งได้ไหม เพื่อให้คุณมีความสุข พรุ่งนี้นะครับ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์ ยิ้มอย่างเดียว เปลี่ยนใบหน้า ให้มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าคุณตลอด ยิ้ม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  ใครจะพูดอะไรใครจะทำอะไรสถานการณ์จะเป็นยังไง การเมืองจะยังไงอะไรก็ได้ มีโกไว้สิครับว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่คุณ จะยิ้มตลอด ยิ้มให้กับความสำเร็จของคนอื่น สนับสนุนความสำเร็จให้กับคนอื่น อีกโกนึงที่ผมอยากฝากนะที่ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ ก็คือโกที่จะไม่นินทาใคร จะไม่ติใคร จะไม่ด่าใคร จะไม่อิจฉาริษยาใคร เพราะถ้าคุณมีโก อย่างนี้ได้นะแล้วคุณล้างสิ่งพวกนี้ออกจาก ร่างกายคุณได้นะ ก็เหมือนกับล้างผีสาจออกไปจากวิญญาณของตัวเองเลย นะครับอย่าว่าใคร อย่าด่าใครอย่าติใคร อย่าอิจฉาริษยาใคร อย่าพูดลับหลังเขา เชื่อผมสิครับ ถ้าคุณ accomplish สิ่งพวกนี้ได้นะชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะมากแต่ไม่เป็นไรนี่คือการแนะนำ ว่าโกควรจะเป็นอะไรแต่สุดท้ายมันคือโกของคุณ มันเป็นโกของคุณนะ เชื่อผมสิลองดูสิแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้าเราลองมาพูดกันเรื่องนี้ทิ้งว่า ตกลงผมสำเร็จไหมกับ3โกที่ผมตั้งเอาไว้ คุณสำเร็จไหมกับ3โกที่คุณทำเอาไว้ แต่สำคัญที่สุดนะครับอย่างเดี๋ยวผมเลิกวิดีโอนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะเข้าไปในมือถือผม ตรงแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Notes นะ เราจะมี goal ยังไงก็ได้เนี่ยถ้าเราไม่เขียนลงไปนะ ถ้าเราไม่เขียน goal เราลงไป ไม่มีทางเกิดเลยครับ งั้นหลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับ ช่วยกรุณาเข้าไปในมือถือคุณส่งอีเมลให้ตัวเองส่งไลน์ให้ตัวเอง แล้วบอกเลยนี่คือ goal ของดิฉัน หรือ goal ของผมเพราะถ้าคุณเขียน goal ของคุณลงไปบนกระดาษไม่ได้นะ หรือคุณเขียน goal ของคุณลงไปเป็นโน้ตไม่ได้นะคุณจะไม่มีทางทำเลย โอเคงั้นจบตรงนี้นะครับผมจะไปเขียนแล้วว่า3อย่างที่ผมอยากทำคืออะไร นะถ้าใครอยาก ให้ผมช่วย นะ พัฒนา เรื่องนี้ คุณก็ส่งโกของคุณเนี่ยแหละที่คุณเขียนมาเนี่ยเข้ามาใน Messenger แล้วผมจะเป็น คนที่ เตือนคุณเองวันศุกร์นี้ ว่าคุณได้ทำ3อย่างหรือเปล่า นะครับเราอาจจะไม่รู้จักกันส่วนตัวเราอาจจะไม่รู้จักกันในการที่เราไปเจอกันที่นู่นที่นี่ แต่นั้นผมช่วยได้ ในการได้คุณประสบความสำเร็จจากการตั้งโกผมยินดี งั้นใครนะครับที่อยากเขียนโกส่งเข้ามาใน Messenger ผมจะเก็บไว้ให้และในวันศุกร์ผมจะมาถามคุณว่า คุณได้ทำสิ่งที่คุณสัญญาไว้หรือเปล่า Good night ครับ มีความสุขเยอะๆครับ หลายคนถามว่า KoonTOM มอง ชีวิตยังไง ผมมองว่าชีวิตเนี่ยนะครับมันจะมีคำพูดว่า เราตายครั้งเดียว นะครับ ไม่เถียง แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าเราตายครั้งเดียวเนี่ย งั้นในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เต็มที่ดีกว่าไหม มองอะไรบวกดีไหมอย่าเครียดดีไหม นะหาสิ่งสวยงามเข้ามาในชีวิตคนเราได้ไหม เชื่อผมสิ เพราะถึงคุณตายไปแล้วนะถ้าคุณตายไปแล้วนะ แล้วสมมติไปว่ามันจริงนะว่าคุณกลับมาเกิดใหม่ได้นะ คุณก็จำไม่ได้อยู่ดีหรอกว่าชีวิตที่แล้วมันเป็นยังไง งั้นสร้างความทรงจำให้กับตัวเองในชีวิตนี้ นะครับ ตามีไว้มอง หูมีไว้ฟัง จมูกมีไว้ดม ลิ้นมีไว้ชิม ปากมีไว้พูด หัวใจมีไว้ให้ สมองมีไว้คิด Good night ครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Good night และอย่าลืมนะครับสามโกสวัสดีครับ